สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาให้ทุกคนทำแบบทดสอบนะครับในแบบที่คุณจะสามารถเช็คได้กับตัวเองเลยเห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเองเลยว่าคุณทำออนไลน์แบบเรียกว่าเป็นการตลาดออนไลน์จริงๆแล้วหรือยังหรือเพียงแค่เล่นอินเทอร์เน็ตไปแค่วันๆหนึ่งนะครับวิธีการเช็คครับง่ายนิดเดียวครับเพียงคุณแค่เข้าไปใน Google นะครับแอป Google นะครับหรือเว็บไซต์ google.com คุณแค่พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองลงไปแล้วกดค้นหา นะครับถ้า Google แสดงผลลัพธ์ในการค้นหาเบอร์โทร ของคุณเจอหมายความว่า คุณ มีตัวตนในโลกออนไลน์ครับแล้วตัวตนในโลกออนไลน์แบบที่เขาค้นเจอนั้นเป็นตัวตนออนไลน์ที่ พูดถึงเรื่องการตลาดที่คุณทำอยู่หรือเปล่า ถ้าค้นหาเจอในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่สินค้าที่คุณโปรโมทอยู่อันนั้นหมายความว่าคุณกำลังเริ่มทำการตลาดออนไลน์แบบถูกทางแล้วแต่ถ้าเกิดกดเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วค้นหาไม่เจอเลยอันนี้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำการตลาดออนไลน์ของคุณณบัดนาวนะครับนั่นคือหมายความว่าสำหรับคนที่ลองทำแบบทดสอบนี้ดูแล้วแล้วค้นหาเบอร์โทรตัวเองเจอหรือไม่เจอก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากได้ความรู้เพิ่มเติม กดติดตามไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตความรู้ใหม่ๆให้อีกสวัสดีครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการแถมให้ในช่วงท้ายของคลิปนะครับ เราจะมาทดสอบโดยการเอาเบอร์โทรของทีมงานผมคนหนึ่งชื่อว่าอานุยเช็คลงไปใน Google เป็นตัวอย่างให้ทุกๆคนทำตามนะครับ คุณลองใส่เบอร์โทรของตัวคุณเองลงไปได้ นะครับ กดแว่นขยายเพื่อค้นหา ตอนนี้สิ่งที่เราจะเจอผลลัพธ์ในการค้นหาก็คือจะเจอคลิปวิดีโอ YouTube นะครับ เจอเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ที่เขาทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าตัวเว็บไซต์ นะครับ ตัวรายละเอียดต่างๆ เราค้นหาผลลัพธ์เพิ่มเติมเห็นไหมครับ ก็จะเจอค่อนข้างจะเจอเป็นคลิปวิดีโอค่อนข้างเยอะนะครับ ค้นหารูปภาพล่ะ เจอไหม นี่ก็จะเจอเต็มเลย ลองค้นหาเป็นวิดีโอ ก็ยังเจออยู่นะครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะใช้ได้ มีทั้งเรื่องของ รีวิวอาหารเสริมนะครับเนี่ยเป็นหน้าของอานุ้ยเลยนะครับ เสื้อน้ำเงิน เสื้อลายมาลายนี้ ปิดงอกง่ายๆด้วยคามิโอเกะแกทำตัวคามิโอเกะด้วย เป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องของย้อมผมนะครับ มีตัวน้ำว่านหางจระเข้ มีตัวไฟโตวี่นะครับ ทาร์เก็ต เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลงเป็นเรื่องสินค้าซะส่วนใหญ่ นะครับ ดังนั้นคือหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ ใส่เบอร์โทรเข้าไปในช่องค้นหานี้แล้ว หาตัวเองไม่เจอเลยในโลกออนไลน์ หมายความว่าคุณต้องรีบ เรียนรู้เพิ่มเติมทันที เพื่อให้การตลาดออนไลน์ของคุณเนี่ยลงมือทำแล้วไม่สูญเปล่าสำหรับใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติม ย้ำนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ